หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดีจำให้ดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเยาวนาถและคุณครูโบนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเกมเรียงลำดับขนาดของก้อนหิน จากขนาดใหญ่ไปขนาดเล็ก จากขนาดเล็กไปขนาดใหญ่ มาให้เด็กๆเล่นกันนะคะ
ก่อนอื่นเรามาฝึกนับจำนวนก้อนหินพร้อมๆกับครูกันก่อนนะคะ
เด็กๆมานับพร้อมคุณครูเลยค่ะ ก้อนหินหนึ่งก้อน ก้อนหินสองก้อน ก้อนหินสามก้อน ก้อนหินสี่ก้อน ก้อนหินห้าก้อน เรามานับพร้อมคุณครูอีกครั้งนะคะ ก้อนหินหนึ่งก้อน ก้อนหินสองก้อน ก้อนหินสามก้อน ก้อนหินสี่ก้อน ก้อนหินห้าก้อน เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ
เมื่อเด็กๆรู้จักจำนวน หนึ่งถึงห้า แล้ว เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ
เด็กๆสังเกตขนาดของก้อนหินนะคะ ขนาดใหญ่เล็กจะไม่เท่ากัน แล้วเราก็มาเรียงลำดับขนาดของก้อนหินนะคะ จากขนาดใหญ่ไปหาขนาดเล็ก ก้อนหินที่ใหญ่ที่สุดลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับที่สาม ลำดับที่สี่ และลำดับที่ห้า เล็กที่สุดนะคะ ต่อไปเราก็มาเรียงจากขนาดเล็กไปหาขนาดใหญ่กันนะคะ ก้อนหินที่เล็กที่สุดลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับที่สาม ลำดับที่สี่ และลำดับที่ห้า ใหญ่ที่สุด ค่ะสำหรับจุดประสงค์ในการเล่นเกมครั้งนี้นะคะก็คือเพื่อให้เด็กๆได้รู้จักสังเกตเปรียบเทียบและเรียงลำดับขนาดของก้อนหิน
ค่ะส่วนประโยชน์นะคะเด็กๆจะได้รับประโยชน์จากการเล่นเกมคือ หนึ่ง พัฒนาทักษะการสังเกตการเรียงลำดับขนาดใหญ่และเล็กค่ะ
สอง พัฒนาประสาทสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา
สาม ฝึกให้เด็กมีระเบียบวินัยและความรับผิดชอบ
สี่ หากเล่นกันเป็นกลุ่มก็จะช่วยพัฒนาด้านอารมณ์และสังคมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูทั้งสองท่านก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ